สวัสดีแฟนรายการ Business Line Life ทุกคนครับผม
อืมค่ะขอชื่อร้านหน่อยร้านอะไร
ร้านตัดผมเหรอพี่โอ้โห
ใช่
ผมพูดไปไม่ได้ <laughs> ค่าบริการ ร้านของคุณก้องนะครับ
<laughs> มีคนจัด
Hive Salon เนาะ
เออเออ
ครับผม
ได้นะใครอยากหล่อแบบพีเอสก็ไปตัดที่โน่นนะฮะ
ครับผม ครับ
<laughs> ค่ะเชิญค่ะพีเอสตลาด จะย่อขนาดไหนคะย่อลองไหมหรือรอก่อน
ก็ มันก็ไม่ได้ลงเยอะนะมันก็ซึมพักตัวลงมานะพี่มอนเนื่องถามว่า โครงสร้างตลาดภาคบ่ายเป็นไงก็เอเชียหลายๆตลาดที่ยังไม่ปิดก็ แผ่วลงมาหมดนะครับแผ่วลงมาหมดอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็เป็นอะไรที่มันไม่มีปัจจัย <coughs> ขับเคลื่อนอะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นการปรับสถานะนะครับ position กันบ้างก็เป็นอะไรที่ มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับวันนี้ผมนั่งดูนะครับ ตัว global macro mover นะครับเป็นพยายามดูว่า วันนี้มันมีอะไรที่มัน impact แรงๆบ้างไหมเนี่ยนะครับ ในฝั่งตัว credit default swap ที่โชว์ไซน์ไม่ดีวันนี้ก็จะมีซาอุดิอาระเบียนะครับกับตัวอินโดนีเซีย2อันที่Credit default swap หรือว่าค่าประกันความเสี่ยงมันเร่งขึ้นนะครับเร่งขึ้นก็มีอยู่2อันก็
อืม
ถามว่า impact บ้านเราไหมก็อาจจะมีอินโดใกล้ๆบ้านเราหน่อยนะครับในฝั่งตัวค่าเงินเองเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าFX เองเนี่ยนะครับของบ้านเรา อ่อนค่านะครับอ่อนค่าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอันดับ3นะอันดับ3ในเอเชียเป็นรองแค่ไต้หวันเกาหลีนะครับค่าเงินวันนี้ที่ underperform สุดเป็น ค่าเงินเกาหลีนะครับอ่อนค่ามากที่สุดเทียบกับทุกสกุลเอเชียนะครับรองมาเป็นไต้หวันแล้วก็บ้านเราเกาหลีเนี่ยก็โควิด -19 แรงถูกไหมพี่ม่อน ไต้หวันก็กระทบชิ่งนะครับ ส่วนบ้านเราก็ ขาในเรื่องตัว oil price มัน impact ในเรื่องตัวกำลังซื้อนะครับแล้วก็ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเองก็อาจจะโดนในเรื่องตัว โควิด -19 ของประเทศใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นจีนนะครับ แล้วก็ภาพตัวค่าเงินรายประเทศในยุโรปที่เขาอ่อนค่าก็อาจจะกระทบในเรื่องตัวโอกาสที่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวบ้านเราจะฟื้นนี่ก็เป็นภาพที่บ้านเราเองก็ impact ลบก็เห็นค่าเงินบาทวันนี้ก็ใกล้ๆสาย 3.5 นะขึ้นมาสาย 3.49 เหรียญนะครับ ต่อ สาย 3.9 33.5 บาทต่อเหรียญนะครับ ตลาดก็ซึมลงมาถามว่าในแง่แท่งเทียนเองเนี่ยนะครับถามว่าเซ็ตเอง ดูน่ากังวลไหมนะครับถ้าเราดูด้วยกันเนี่ยก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ถ้ายังไม่หลุดนะครับถ้ายังไม่หลุดสัก1672ก็ดูยังดูพอใช้ได้นะไม่ได้ดูแย่มากแต่ว่าถ้าหลุด1672วันนี้ต่ำกว่าเป็นสายไม่ดีที่ผมบอกไปเมื่อเช้านะเป็นสายไม่ดี
ค่ะค่ะ
เป็นภาพที่ตลาดเองดูเหมือนจะเล่นติดขา rebound นะครับแล้วก็
อืม
อาจจะพักตัวลงมาซึ่งแนวรับหลักถ้ามองข้ามไปวันพรุ่งนี้ก็ 1,658 1,650 จุดนะครับก็มองกรอบนั้นไปถ้าต่ำกว่า 1672 นะวันนี้นะครับส่วนแนวต้านด้านบนก็ 1685 mark ไว้เลยวันพรุ่งนี้ครับผม
ก็สั้นๆเหมือนกันใช่ไหมฮะคุณเอส
ก็ดูสั้นๆก่อนเพราะว่าค่อยๆดูตาม factor แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปกลยุทธ์เราพูดไปแล้วเมื่อเช้านะครับว่าถ้าขึ้นมาเนี่ย1680
ค่ะค่ะค่ะ
ถึง 1,700 เป็นโซนที่คุณต้องปรับ position ออกไปบ้างนะครับไม่ใช่ว่าถือเต็ม position ครับผมครับ
ค่ะค่ะค่ะ อืมปาไปแล้วก็เข้าอันใหม่ไง
ก็ปาไปแล้วสลับเข้าอีกตัว
เออ หรือปาไปก็รอไอ้ตัวที่ปาเปล่ารอตัวที่ปาไปเลยเปล่าซื้อขายบนซื้อล่างจะได้เปล่า
ครับพี่
ค่ะ ค่ะ
ครับพี่
ต่อไป S50 Series H22 ค่ะ
S50 S22 ก็โอ้ลงอันนี้ลงแรงกว่า
ตัวเซ็ตปะ
ตัวเซ็ตใช่ลงแรงกว่าเซ็ตนะฮะเพราะเซ็ตเองเนี่ยมีเดลต้าค้ำยันเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับแต่
เดินทางครับ
SET 50เนี่ยไม่มีเดลต้านะครับ SET 50รอบใหม่มีเดลต้าแล้วก็เดลต้าก็น่าจะไม่เข้านะครับ
อืม
SET 50รอบใหม่ด้วยเท่าที่ผมดูในเบื้องต้นน่าจะไม่เข้านะครับ
ไม่ ผิด ผิดเงื่อนไข
เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เองนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับภาพตรงนี้เองที่เราเห็นโครงสร้างต้องบอกว่า มันหลุดแล้วนะครับ 1,012 ที่ผมบอกว่าใครเล่นลองต้องล็อกออกมาก่อนนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังจะหลุด 1,700 จะหลุด 1,700 เองนะครับ 1,700 เองเนี่ยจริงๆมองลงไปได้เลยนะ 1,100 ก็ 996 เลยพี่มอน
ที่เดิมใช่ไหมฮะ
996 แล้วก็ ตรง 96 แล้วมันจะมีด่านสกัดหลักก็คือบริเวณ 993 ตรงนั้นอย่าหลุดนะครับถ้าหลุดเอง ลงเยอะนะครับ ครับผม
จากนั้นเองการ action ที่จะเกิดขึ้นต้อง action แบบหน้าใหม่ค่ะสำหรับตัว TFEX
ตอนนี้ก็เล่น short ครับเล่น short ถ้าเบรก 1,012 ก็ stop loss ครับคน short คือดู 1,012 ไว้ นะครับ 1,012 stop loss ถ้าเด้งขึ้นไปนะครับตอนนี้ short ได้ครับผม
อ๋อตอนนี้
ตอนนี้เป็น short
1,800 ข้างล่างก็
ใช่ตอนนี้ short ได้ ใช่ครับ
1,700 1,100ถ้วน โอเคแล้ว stop 1,012
ใช่ครับผมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
โอเค ส่วนหุ้นที่ปาไปแล้วรับใหม่ตัวไหนอ่ะ
ใช่แล้วไป ก็เนี่ยเราดูโรงพยาบาลก็ดีนะเมื่อเช้าเราคุยกันโรงพยาบาลเนี่ยตัว BDMS BCH ก็ถือว่า outperform ใช่ไหมเกษมราษฎร์เนี่ย
อืมอืมอืม
จะ 22แล้วนะครับ ก็ใครมีอยู่ก็เนี่ยดู22บาทเนี่ยจะขายแบ่งขายทำอะไรก็พอทำได้แต่ว่าถ้าเกิดอยากถือก็ดู 21.4 ไว้ต้องไม่หลุดนะครับส่วน BDMS เองเนี่ยนะครับก็ดูเนี่ย26บาทนะครับถ้าเบรกได้ผมว่ารอบนี้น่าจะไปเลยนะ แต่เรารับก็คือ25บาทไม่ควรย่อหลุดสำหรับตัวBDMS นะครับอันนี้ก็เป็นพวกกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ถัดมานะครับถามว่า กลุ่มไหนที่มันดูแข็งๆหน่อยวันนี้ก็จะมีตัว
อืม
ICT ใช่ไหม DTAC ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
Defensive Sector พวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ติดล้อน่าจะไซด์เวย์อยู่นะผมดูเมื่อเช้า
ค่ะ
ก็ยังพักที่เดิมกรอบเดิมพี่มอนครับผม
อืมอืมค่ะค่ะได้ค่ะ อ่ะก็คุณเอ็กซ์ก็ติดตามภาวะตลาดในกรอบสบายๆนะลงมาซื้อ ขึ้นไปปาขายโอเคลงทุน โอเคมีหุ้นตัวหนึ่งที่มาเรื่อยๆพวก global พวก โฮมโปรพวกอะไรนะเป็นยังไง
อ๋อก็จริงๆ global นะครับก็
อืม
outperform ขึ้นในรอบนี้จริงๆ earning เขาดีนะคาดการณ์ดี
ใช่ใช่
global home pro เนี่ยเอาglobal ผมแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับก็ถ้ามีอยู่นะถ้ามีอยู่ก็ดู
ค่ะ
22.4 ไว้นะครับไม่หลุดก็ถือนะครับ22.40 บาทนะพี่ม่อน
อืมค่ะ
ส่วนต้านด้านบน โอ้ถ้าเบรก23.70 บาทได้นี่ น่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะน่าจะไปแถวๆ26 บาทได้นะครับลองดูแล้วกัน
ตอนนี้เบรกแล้วเบรกแล้ว
มันยังไม่อยู่นะพี่ม่อน
เบรก สาม
23 23.7นะพี่ม่อนถ้ามันเบรก23.7
<laughs> รู้รู้
ได้น่าจะไปแค่25 บาท 26 บาทน่าจะคาดหวังได้นะครับ
อืมแรงนะส่วนโฮมโปรค่ะ
ครับผม ส่วน Home Pro นะครับ Home Pro ก็เป็นหุ้นที่เราชอบตัวหนึ่งนะครับปีกแต่ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยโดน
อ่าฮะ
take แรงมากนะ
ใช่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 
วันศุกร์ take แรงเนี่ยก็ เวลา Home Pro เห็น Home Pro โดน take ต้องมองขาหนึ่งว่าไอ้เงิน capital inflow ที่เข้าบ้านเราเนี่ยมันเริ่มแผ่วๆหรือเปล่า ซึ่งก็
อืม
จริงนะเพราะวันศุกร์เนี่ยกลายว่า foreign ขายมากกว่าฟุตซี่เดวซี่จริงๆขายแค่900เราคุยกันแล้วนะพี่มอนเนาะแต่มันออกมาลบไป
ค่ะ
2,300 2,400 foreign วันศุกร์ใช่ไหม ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่า flow มันเริ่มสะดุดระยะสั้น โฮมโปรนะครับแต่ผมมองโฮมโปรเป็นลงมาซื้อนะ15.4 กับ15
อืม
บาทน่าซื้อนะครับตรงนี้ก็ กลางๆนะครับก็รอดูนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็ตามได้สำหรับโฮมโปรนั่นเองนะฮะ ค่ะส่วนหุ้นตัวแบงก์เคแบงก์ BBL นี่หลบเลยหรือเปล่าฮะ พวกแบงก์ที่ถอยลง
เมื่อเช้า เราคุยกันอยู่ว่าอาการมันเหมือนจะพักนะครับวันนี้
ใช่ใช่ อืม
analyst เราก็มีการ preview earning นะแบงก์ใหญ่4แบงก์แล้วหลายที่ก็
อืม
preview กันนะ earning ดีหมดนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าเราดูอาการ pattern หุ้นเนี่ยนะครับเวลามันพักตัวมาที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับแล้วการดิดตัวขึ้นมามันไม่ทำ high เนี่ยไม่ต้องมองไปถึงยอดเดิมนะครับเอาแค่ high ที่เป็นหัวไหล่ มันเป็นภาพที่บ่งชี้ว่าตลาดเนี่ย
ค่ะ อืม
เล่นปรับ position กันอยู่นะครับแล้วก็ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปว่าประมาณสักต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ค่ะ
flow ของแบงก์มันเริ่มแผ่วใช่ไหมพี่ม่อน
อืม ค่ะค่ะ
แล้วตอนที่มันลงมาแรงมันมี cover position บ้างนะครับระดับสัปดาห์ตอนนี้ก็เป็นขาที่มันก็น่าจะปรับลงมาอีกเพราะฉะนั้น ถ้าอยากลงทุนแบงก์พยายามรออ่อนตัวซื้อ K-Bank ในโซนที่อาจจะดูน่าสนใจเลยคือ152บวกลบไม่รู้ว่าจะลงมาหรือเปล่าแต่ว่าตรงนั้นนะถ้าลงมา
อืม
ก็มองไปซื้อได้นะครับส่วน SCB pattern อ่อนกว่า K-Bank นะผมพูดนิดนึง SCB เนี่ยแถวๆ110จนถึง107นะครับอันนี้ก็ดู pattern อ่อนมากนะครับสำหรับตัว SCB วันนี้ครับผม
อืมค่ะค่ะ
ครับพี่
ก็กลุ่มแบงก์ก็พักแต่ทรงมันไม่ทำไฮกดไฮลงมาใช่ไหมฮะเวลาเด้งขึ้นไป
ใช่ใช่ครับก็เป็นภาพที่ ผมเคยพูดถึงภาพหนึ่งอะว่าเวลาตลาดมันจะพักแบงก์มันจะเป็นตัวดึงลงมาทุกรอบเลย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยครั้งนี้ก็เห็นภาพเลยนะฮะ
ใช่ ครับผมมันเป็นตัวบ่งชี้ด้วยว่าตอนนี้
อืม
risk sentiment มันเยอะขึ้นแล้วก็ foreign ก็เรียกว่าอะไรอ่ะก็ปรับไปปรับมานะครับ แล้วก็จุดที่เมื่อกี้เราคุยถึงค่าเงินบาทไปนิดนึงใช่ไหมครับค่าเงินบาทมีจุดที่เราต้องดูนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีอะไรที่
อืมอืม ค่ะค่ะ ค่ะ
เราอาจจะคิดว่ามันเป็นกรอบ sideway นะครับไม่น่าจะเบรก34นะเป็นสมมติฐานเราทำได้ไหมทำได้แต่ถ้ารอบนี้นะครับบอกนิดนึงถ้ารอบนี้เขาวิ่งขึ้นไปแล้วทะลุ 33.87 อีกรอบนึงเนี่ย เราต้องตีไปเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเบรกแน่รอบนี้ ถึงจะกล้าขึ้นไป 33.87 แล้วยืนได้เนี่ยน่าจะ ทะลุ34นั่นหมายความว่าเงินที่เข้ามารอบนี้ อาจจะหมุนออกนะครับเป็นปรับ position ออกไปก่อนที่ผมเคยพูดไปนะครับผมอันนี้ก็ระวังกันนิดหนึ่งดู
อืม
trigger ค่าเงินไว้ด้วยนะครับผมครับ คือมันไม่ควร
ค่าเงินมันเริ่มอ่อน
ใช่มันไม่ควรจะวิ่งขึ้นไปแบบ สาย 33.87 ไม่ควรจะเบรกอ่ะถ้าเบรกรอบนี้ต้องตีว่า34น่าจะเบรกแน่ครับผม
ๆหมายความว่าตลาดหุ้นจะย่อลงนั่นเองนะฮะ
หมายถึงว่าเงิน flow ที่เราคิดว่ามันน่าจะเข้ามาเติมมาช่วยสร้างฐานเราต่อเนื่องเนี่ยเขาอาจจะปรับออกไปก่อนนะครับปรับออกไปก่อนระยะสั้นครับผม
อืม อืมได้ค่ะก็กลับ ปรับไปอยู่ไหนฮะ <laughs> คุณเดช
<laughs> ก็ค่อยๆดูพี่ม่อน
ปรับไปไหนฮะ เออเออเออ
ค่อยๆดูพี่ครับผมครับ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะทองคำค่ะคุณเดชค่ะทองคำ
ครับพี่ คำ pattern เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อเช้าเลยนะยังไม่ได้มี
อืม
pattern อะไรที่แปรเปลี่ยนไปนะครับ ก็ยังไม่ long นะครับทองคำเนี่ยต้องบอกว่า หน้าตาแบบนี้นะครับหมายถึงว่าสัญญาณแบบนี้ยังไม่ long ก็แนวต้านบริเวณ1950นะครับแนวรับก็
ค่ะ
อย่าหลุด1907นะครับกับบริเวณ1895 2แนวเพราะถ้าหลุดตรงนั้นก็1870ครับผม
นักลงทุนฝากถามหุ้นที่ไล่มาหุ้นโรงพยาบาลวิภาโรงพยาบาลอะไรนะธนบุรีโรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยตอนนี้มันวิ่งวิ่งแล้วมันถอยลงมา ทำไงฮะสำหรับคนลงทุนที่มีหุ้นกลุ่มนี้โรงพยาบาลแบบนี้
THG เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเป็น lead ของตัว เครือโรงพยาบาลรามแล้วก็ตัวโรงพยาบาลวิภาวดีรอบนี้เนาะมันมี
อืม
synergy ร่วมกันนะครับในการที่จะทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็ THG ต้องบอก outperform มากนะครับ
อืม
outperform มากรอบนี้ จริงๆผมตอนแรกเนี่ยผมแนะนำจริงๆเมื่อเช้าในรายการของโนมูระนะครับรายการ The Strategist ผมก็แนะนำนักลงทุนไปว่าถ้าหลุด69เนี่ย
ค่ะ
THG ต้องล็อกกำไรมาก่อนนะครับ เพราะหมายถึงว่าขา
อืม
take แรงไอ้การ take แรงเนี่ย มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งว่า take มาเนี่ยนะครับแล้วเขามายืน65ได้นะครับเป็นคนที่มีอยู่ตอนนี้ก็ดู69กับ65เป็นแนวรับสำหรับตัว THG ไว้เป็นจุดบริหารความเสี่ยงเราครับข้างบนไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามัน เราเล่น
อืม
run trend อะเล่น run trend นะครับเพราะฉะนั้นเราป้องกันความเสี่ยงด้านล่างไว้ดีกว่าว่าถ้ามัน take หลุดเราก็อาจจะหลบมาก่อนส่วนรามนะครับส่วนรามเองเนี่ย โครงสร้างรามแท่งวันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแท่งที่ค่อนข้างจะโดดสูงนะครับเป็นโดดสูงเนี่ยดูใน45กับ44ไว้นะครับไม่หลุดก็อยากถือพอถือได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าหลุดก็ล็อกกำไรกันออกมานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งวิภาให้พี่มอน
ใช่ใช่ใช่
วิภาเนาะ ครับ
มาพร้อมกันสามตัว
วิภา2.50 บาทครับถ้าหลุดหลบออกมาก่อนครับผม
อืมตอนนี้ยังไม่หลุดใช่ไหมฮะ 2.50
ยังไม่หลุดจะถือก็ถือได้ครับผมครับ
บาท อ๋อมันจะต่างกับหุ้น
แต่ว่า ถ้าจะซื้อเพิ่มเนี่ยยังนะครับ
อืมอย่าเพิ่งช้อน
ต้องบอกว่า3ตัวเนี้ยเราไม่ได้ cover ในเชิงพื้นฐานพี่วันผมก็เลยจะตอบว่าtarget
อืม
ระยะกลางยาวเนี่ยเรามองยังไงบ้างแต่ว่า THG เนี่ยต้องบอกว่า over value จากที่นำเข้าเราคาดแน่ๆแม้ว่าเราจะมีโอกาสในการปรับประมาณการขึ้นแต่ก็ราคาตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสูงกว่าที่เราคิดไปพอสมควรครับผมครับ
ก็หมายความว่า high risk ได้เยอะแต่อาจจะต้องเสียเยอะ
ก็ความเสี่ยงสูงความผันผวนสูงก็ลองดูครับผมก็เหมาะสำหรับเทรดนะครับ
อืม ต่าง ต่างจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพสามตัว
ใช่ตัวนั้น
หุ้นโรงพยาบาลเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ครับผมว่าขาคนนั้นน่าซื้อลงทุนกว่านะครับที่ราคาตรงนี้เนาะ
อ๋อ
ครับผมครับ
คือขึ้นไม่แรงนั่นเองนะฮะ
ครับพี่ครับผม
อืม ค่ะค่ะก็ประมาณนี้แต่ว่าในส่วนของตัว โอสถสภาพวกเครื่องดื่มพวกอะไรเหมือนเดิมใช่ไหมคุณเนสที่ตามพวกนี้ฮะ
อ๋อพวกนี้เนี่ยพวกนี้ต้องบอกว่า ตลาดเองก็พอใกล้ช่วง summer ก็ใน summer play <laughs> OSP ซัปเป้อิชิก็สลับกันมาคาราบาวก็กระตุ้นขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
ก็จริงขาบวกก็มีนะมุมบวกในเรื่องตัวการปรับ product ในเรื่องตัวการปรับราคาขายนะครับแต่มุมลบก็คือเรื่องต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
โมเมนตัมตลาดตอนนี้แล้วกันนะครับเครื่องดื่มเนี่ยมัน weight ไปในขาที่ซับปัจจัยลบไปแล้วระดับหนึ่งกำลังเล่นกับตัว
อืม
catalyst บวกผมพูดแบบนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทรดก็เทรด3ตัว
ค่ะ ก็จะเลยบวก
OSP อิชิ นะครับเซเป้นะครับดู3ตัวนี้แต่พอใกล้ๆงบออก
อ๋อคาราบาว
คาราบาว pattern เขาดูอ่อนแอกว่ากลุ่มนะครับตอนนี้
อ๋องั้นพี่แก้ใหม่อีชิ
เพราะฉะนั้นขามา ที่ใกล้ๆงบออกก็อาจจะระวังงบ Q1 นิดนึงว่า Q1
เออ
มันจะมีแรงกดตรงเนี้ยแต่ถ้าใครทำงบ Q1 ได้ดีเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าหุ้นก็ มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับเป็น wave ได้เลยนะครับก็ตามดูกันครับผม
อ๋ออีชินี่ไม่น่าสนใจเพราะว่าได้อารมณ์ฤดูร้อนแหละฮะ ชาเขียว
เขาก็มีการปรับ product ใหม่ด้วยพี่ม่อนนะครับจริงๆอิชิเนี่ยผมเคยคุยพี่ม่อนไปภาพหนึ่งตอน
ทำอะไร ค่ะ
Q4 ว่า earning ออกมาดีที่สุดเลย นะครับพี่ม่อนดู
อืม
earning อิชิเนี่ย Q4 เป็นตัวที่ earning ออกมาดีที่สุดแต่หุ้นขึ้นไม่ขึ้น
ค่ะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
หุ้นไม่ขึ้นเนี่ยหุ้นเพิ่งเริ่มมาขยับขึ้นเนี่ยนะครับหลังจาก OSP เริ่มสร้างความเป็น leader ของอุตสาหกรรมขึ้นมานะครับพอ OSP เริ่มนำขึ้นมาเนี่ยอิชิเริ่มตามซัปเป้เริ่มขยับตามนะครับซัปเป้ก็เป็น earning ที่
ค่ะ
ดีรองจากอิชินะ2ตัวแต่หุ้นก็เนี่ยมันต้องมีตัว lead นะกลายว่าตัวใหญ่ก็คือ OSP รอบนี้
อืม
lead ขึ้นมา
โอเค
ครับผม ครับพี่
อ๋อเซเป้นี่เป็นหุ้นส่งออกเครื่องดื่มแต่ว่าถ้าพูดถึงตลาดในประเทศแล้วอิชิดีกว่า
ถ้าโครงสร้างเนี่ยเซเป้มีโครงสร้างข้างนอกนะครับสัดส่วนที่เยอะกว่าอิชิตอนนี้นะครับผม
อิจิก็ได้อากาศร้อนในประเทศไทยนั่นเองนะฮะ
ครับ
ได้ได้อ่ะหมดแล้วใช่ไหมคะหุ้นคุณเอสตอนนี้ฮะ
ครับพี่ ก็ประมาณนี้พี่เนาะครับก็ค่อยๆดูจังหวะกันครับพี่
จ้า ได้ ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมันก็เป็นรายละเอียดของคุณเอสคุณกรภัทร วรเชษฐ์นั่นเองนะคะนักจุดค่ะสิ่งที่คุณเอสพูดถึงก็ต้องดูตลาดในวันนี้นะแต่ว่าจะหลุดไหม